น้องชาแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
พี่เลือกยาชาตัวที่ดีที่สุดให้แล้วค่ะ ปกติคนอื่นเอาไว้ทำหน้า พี่เอาไว้ทำเท้าให้ลูกค้าแล้วค่ะ นี่เห็นไหม ตอนเห็นตรงนี้ก็จะมีอาการบวมแดงอยู่ มันจะเจ็บนิดนึงเนาะ
ค่ะ
เพราะว่ามันอยู่ลึกอยู่ค่ะ พี่จะพยายามทำค่อยๆให้นะจ๊ะ ถ้าน้องเจ็บน้องบอกพี่ได้เลยนะ
ห้ามดึงเท้าโอเค
กอดหมอนไหม
เกาะเกาะอันนี้ละค่ะ
กูไม่กล้าดู กูเจ็บแทน
เจ็บไหมคะ
เออ ทนได้ค่ะ
อีกนิดเดียวค่ะ น้องไม่ต้องมองกล้องนะ น้องมองทีวีได้เลยนะคะ
ค่ะ
นิดเดียวค่ะ นิดเดียวนะคะ เก่งมากค่ะ นิดนึงนะคะ อันนี้มันเกาะจนเป็นพังผืดแล้วจ้ะ เรียบร้อยเก่งมากค่ะ เสร็จแล้ว เดี๋ยวพี่เอานี้ออกให้
เดี๋ยวแม่งไม่เห็นตีนกูอีห่าใครกลัวกว่าใครเนี่ย
คนโดนตัดก็คือแบบลุ้นอยู่ ตากล้องก็หลับตาแล้ว แต่เขาแอบมองให้เราอยู่นิดนึง
พี่ว่ามันมีโอกาสจะเป็นอีกไหมคะ
ถ้าเป็นรูปเล็บแบบนี้ก็น่าจะมีอยู่นะคะ น้องอย่าพยายามตัดเล็บแบบนี้นะ
ค่ะ
เดี๋ยวพี่ อย่างที่บอกเดี๋ยวพี่สอนวิธีการตัดเล็บไปให้ อันนี้เขาอยู่ตรงนี้ค่ะ
นี่ โชคดีที่ผ่าฟันคุดกับทำ <laughs> กระซวกหน้ามาแล้วอันนี้จิ๊บจิ๊บไปเลย
อ๋อ ไม่เจ็บใช่ไหม
มันมีจี๊ดเดียวตอน
มันก็รู้สึก
สุดท้ายใช่ค่ะ
จะบอกไม่เจ็บมันก็ไม่ใช่เนาะ มันรู้สึกอยู่ แล้วก็ ของพี่ก็มียาชาให้ ใส่ให้ทุกคนทุกเคสค่ะ ไม่ต้องกลัว
ค่ะ
อันนี้เราคิดเงินลูกค้าแล้วเราก็ให้ลูกค้าเต็มที่เหมือนกัน เรียบร้อยแล้วค่ะ หายไหมคะ
หายค่ะ
หายเลยใช่ไหมคะ ไม่ผิดหวังที่มาใช่ไหมคะ
เป็น ใช่ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากนะคะ